ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้คุณก็อยู่ผมอีกครั้งนะครับ Tae Official นะครับ แล้วไม่ต้องถามนะว่าทำไมแบงค์เขียวผมมาถึงว่างเปล่านะครับบอกได้ง่ายๆนะครับผมลองอันนี้ผมตีเสานี่มาประมาณ4รอบ <laughs> ไม่ใช่4รอบ3รอบแล้วนะครับก็ยังไม่ผ่านสักรอบเลยนะครับ ให้ตายเถอะนะครับ จะยากเย็นอะไรขนาดนี้ ก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนแรกกะจะทำคอนเทนต์นะแบบใช้ตัวเวลต่ำกว่า20จะผ่านไหมนะไม่แล้วครับ ปาบมันเนี่ยแหละ E Apex 6 ไอ4ตัวนี่แหละครับจัดไปเลย บอทมันเล่นตลกกับผมนะครับมันซัด skill สุดท้ายใส่ผมตลอดเลยนะครับแบบว่ามันไม่มี delay หรอวะ <laughs> มันปั่นนะบอทโคตรปั่นไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว จัดไปเลยฮานโดลูกพ่อ ไปเลย มาเลย มาเลยคิดว่า มาเลย จัดไปก่อนตัวหนึ่งเลย จัดไปก่อนเลยมีความเครียดแค้นส่วนตัวกับบอทนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับคนดูนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> เอาไปอีก เอาไปอีก เซอร์เคอรี่ เมื่อกี้ใครคิไม่รู้นะครับตอนที่ตีก่อนหน้านี้ครับ สโลไป บอง ล้างสินะไม่ล้างด้วย เอาไป เห็นเขาใช้ตัวเวลน้อยๆกันก็กะจะทำคอนเทนต์ซะหน่อยนะไม่ไหวละ บอทมันปั่นเกิน กินแบงค์นะครับกินแบงค์ล้างมาเลยไม่มีปัญหา ล้างไปเถอะเดี๋ยวก็รู้ <coughs> bye bye ผมพูด เปิดคลิปมา 3-4 รอบแล้วครับ โอ้สวัสดี ได้ไม่ถึงเหรอ โหมงไป กัดมาเถอะกัดมาเถอะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว กินแบงค์ขนาดนี้ต้องโดน ตีธรรมดาใส่ซะเลย โมงโบงนอนไปสิ บัมปี้ มาเลย มาเลย เลือด 5,000 แล้วจะไงล่ะ เลือด 5,000 ไงจะใครล่ะ ตอนนี้ผมมี max เลือดที่ 7,000 นะครับ ผมอัพมาเพื่อตบมอเทมใน PVP นะครับมี speed ที่ 126 นะครับ มาเลยบัมปี้ โมงเข้าไป โอ้ เกือบตาย เบิดเกราะด้วย โบง ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ก็นะครับฮาโดสนะครับโซโล่ได้ชิวๆนะครับ เครียดเลยนะครับ เจอ กินแบงค์เข้าไปนะครับเปิดโลมาไม่เป็นไร ฮาโดสโกงครับ ตาหน้ามีตีอีกนะครับ ก็ถ้าใครไม่รู้ว่ามันโกงขนาดไหนก็ไปดูสรุป meta ได้นะครับ ก็ได้แล้วนะบัมปี้นะครับ กินแบงค์ไป700เพื่อแลกกับถังบัมปี้เนี่ยนะ400 254เงินอีกหมื่นโอเคได้เงินไม่เป็นไรครับโอเคได้เงินคืน โอเค โอเคดูดีว่าตัวทองจะได้อะไรนะครับ ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ อู้ เยี่ยมไปเลย65โอเคงั้นเราก็ไปดูบัมปี้เลยดีกว่านะครับ